สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบ99นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ เป็นวันจันทร์หลังจากปิดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ ภาพรวมนะครับ วันนี้ก็เอากราฟเล็กๆ สั้นๆ มาฝากกันแล้วกันเนาะเพราะว่า มีความผันผวนสูงนะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้มีกระแสนะครับในการตามล่าออเดอร์วาฬนะครับเนาะก็เราก็ได้แค่เป็นผู้ชมนะครับเนาะเพราะว่าวาฬ ที่เทรดล่ากันอยู่ตอนนี้ ไซส์หลักประมาณ 400 ล้านนะครับ 440 ล้านนะที่ โดน จับตามองอยู่นะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นกระแส ที่พูดถึงกัน เยอะแยะมากมายนะครับ เหมือนกับไอ้เกาหลีในช่วงก่อนๆหน้านั้น นะครับ ที่เคยเทรดหนักๆแล้วแตกทุกวัน นะครับ นะมันก็จะออกแนวๆนั้น แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครด้วยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในกราฟของ4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น bear flag ตัว 4 ชั่วโมงละจากเมื่อก่อน ไล่มาจาก 1 ชั่วโมงนะครับเนาะแล้วก็มันไม่ยอมหลุดนะครับ แล้วก็เป็นตัวใหญ่ขึ้นก็เป็นอัปเดตเป็น bear flag 4 ชั่วโมงนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงเนาะก็ มุมมองล่าสุดนะตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมแยกฐาน Fibo มานะครับ ถ้าเอาฐาน 85,500 นะครับ จนถึง 88,859 เนี่ยนะครับ โซน 83,554 สรุปไปเป็นล่อเป้านะครับนะไปเป็นเป้ากลางกลางทางเลย เอาง่ายๆก็คือเป็นทางผ่านนะครับนะเป็นจุดกึ่งกลางหลังจากวิเคราะห์ไปเมื่อวานใช่ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยทำกรอบมานะครับ ในกรอบเหลืองเป็น sideway นะครับนะในกรอบเหลืองเป็น sideway นะครับเป็นการออกข้างยังไม่เลือกทางไหนทางหนึ่ง ส่วนจุดเลือกทางนะครับก็จะเป็นถ้าเลือกทางลงก็จะเป็น 82,880 นะครับ ถ้ามันมาปิดได้นะในแท่ง 4 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้มีโอกาสมาทดสอบแถวแถวโซน เส้น uptrend นะครับ uptrend ที่เขาเรียกว่าเป็น uptrend แบบปิดนะครับเนาะเส้นปิดแล้วก็ถ้ามันหลุด 82,400 จนถึง 82,200 ลงไปนะครับ จะเป็นมุมมองของกรอบ rebound นี่เห็นไหม ที่จริงมันเป็นโซน long นะครับ แต่ว่าในฐาน Fibo เนี่ยผมทำแยกมาอย่างนี้นะครับ ฐานใหญ่มันอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงข้างบนเนี่ยนะครับ 83,000ถึง 78,000ความจริงเป็นโซน short นะครับ แต่ว่ามันเป็น short ที่ต่ำลงมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนนี้ข้างบนยังเป็นแดนขายอยู่นะครับ แค่มันยังไม่ลงแค่นั้นเองนะครับ พอทำกรอบย่อยมาข้างบนเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ดูดีเลยนะครับ เพราะว่าถ้ายังกลับ 90,000 ไม่ได้ แถวต่ำกว่า 86,000 ก็คือ 85,500 ถึง 84,000 จะเป็นจุดที่ เป็นมุมมองที่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็ พอมันอยู่ในมุมมองของ long นะครับผมเปลี่ยนเป็น rebound แทนนะครับเพราะว่ามุมมองของการ rebound เนี่ยเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากราฟหลุดมาปิดต่ำกว่า 82,880 นะครับปิดในรอบ 4 ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงขึ้นไป นะครับมันจะมีโอกาสปิดหลุด เส้น uptrend ตรงนี้นะครับทำให้ฐาน rebound มันจะไม่ rebound มันจะกลายเป็นหลุดฐาน rebound ลงมาอยู่ในโซน short โซนสุดท้ายก็คือโซนที่เขาเรียกว่าหลุด breakout bear นะครับ breakout bear flag ขึ้นมาแล้วก็มี retest แล้วก็อาจจะหลุดลงไปนะครับก็จะเป็นมุมมองการลุ้นหลุด 80,000 นั่นเองนะครับ นะลุ้นหลุด 80,000 เนาะส่วนถ้ามันยังไม่หลุดสมมุตินะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะมันล่าเนี่ยมันล่าโพวานนะไอตัวนี้เลยนะครับ เปิดอยู่ไซส์ประมาณ431ล้านนะครับหรือไซส์ 5,000 BTC นะ คือบวกแค่ 0.62% นะกำไร 2.7 ล้านดอลลาร์ นะครับบวกแค่ 0.6% นะยังไม่ถึง 1% เลยนะครับบวกกันเป็นเกือบ3ล้านแล้ว นะ โดยมีจุดล้างพอร์ตอยู่ที่ 86,000 เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย 86,000 มันก็จะอยู่แถวนี้นะครับอยู่ต่ำกว่าฐานเพราะฉะนั้นเนี่ย วาฬตัวนี้นะครับ น่าจะมองว่ามันยังเป็น bear flag อยู่นั่นเองนะก็คือถ้าทะลุตรงนี้ใช่อ่ะมันไม่ใช่ bear flag นะโดนอุ้มกินแต่มันก็น่าจะซื้อมีกำลังซื้อ จุดล้างหนีแน่นอนนะมันไม่ใช่มันไม่หมูแน่นอนในตัวเนี้ยขนาดเมื่อวานนะเมื่อวานหรือว่าก่อนนะถ้าจำไม่ผิดเมื่อวานใช่ไหม จุดล้างมันอยู่แถวๆ 85,000 นะก่อนที่จะมีแรงซื้อขึ้นมานะครับ บอกเลยว่ามันซื้อ มันหนีนะครับมันหนีไปที่ 86,000 รอเลยนะไม่โดนล้างนะวาฬตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดานะบอกเลยไม่ใช่วาฬธรรมดาแน่นอนนะครับนะ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันก็คงจะจ้องลงไปแถว 69,000 นั่นแหละนะเพราะมันไป buy order ไว้ นะมันก็จะตรงกับคอนเซ็ปต์ตรงนี้เลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ในความที่ตลาดเนี่ยยังไม่หลุด 80,000 82,880 เนี่ย โอกาสที่จะทะลุกรอบบนก็จะเป็น 84,228 ที่มันยังไม่ทะลุทั้งวันนะครับทั้งวันจะมันยังไม่ทะลุ 84,000 นะครับ เราจะเห็นเลยโดนกดต่ำนะครับมีแท่ง เขาเรียกว่าแท่งอะไรวะเนี่ย แท่งวันก่อนนะครับเป็นแท่งที่ เขาเรียกว่า พยายามที่จะกินวาฬที่ 85,000 นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไร ทางวันก็ปิดต่ำกว่า 84,000 นะครับนะก็ ถ้าเกิดทะลุ 84,200 นะครับก็ ยังมีโอกาสลึกๆที่จะขึ้นมา test ที่ประมาณ 85,576 ซึ่งมันเป็นมุมมองของการ test MA EMA นะครับ EMA 200 มันจะอยู่ตรงนั้น นะแต่ถ้ามันไม่ขึ้นมานะครับแต่มันชิงหลุดก่อนนะครับเนาะ ก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับมันก็จะไหลลงไปที่โซน 80,859 ก็จะเป็นโซนที่ เป็นโซนที่เขาเรียกว่าถ้าดูจาก จุดล้างนะครับโซนนี้จะเป็นแนวรับของ ช่วงปี 24นะครับซึ่งแนวรับตรงนี้หนาแน่นนะครับเนาะถ้าย้อนกลับไปนะเนี่ย เป็นแนวรับที่ breakout มานะครับ นี่นะครับ ที่มัน breakout ขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นโซนนี้นะครับถ้าหลุดลงไปนะครับมันต้องไปถึงโน่นเลยแหละ ประมาณ 50,000 ต้นๆตามปีนะเนี่ยนะครับถ้ามันหลุดตรงนี้มานะครับมันก็ต้องลงไป test จุดต่ำก่อนนะครับเราจะกลับขึ้นได้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่ง นะครับในมุมมองนะตรงนี้นะสำหรับ Bitcoin เนาะก็ มันก็ลงมาแล้วนะครับนะก็ในมุมมองวันนี้ก็ ถ้าอยู่ในมุมมองของ Bear Flag นะถ้าได้ฟังคลิปที่แล้วนะผมมองว่าหลายๆคนก็น่าจะมีจุดดักนะครับส่วนผมกับทีมเทรดก็ดักกันตั้งแต่ 84,000 กันลงมานะครับ โซนเมื่อวานนี้แล้วล่ะที่มันขึ้นไปแถวโซน 85,000 ที่ทำทรงจะไปล้างไอ้ พอร์ตวานนะครับแต่มันขึ้นไปชนฐาน 84,900 ผมก็เลยให้ พากับทีมเทรดเนี่ยนะครับ short แถว 84,500 นะครับถ้ามา 85,500 ก็เอานะแต่ว่ามีจุดดักที่ มีจุด cut ขาดทุนที่ 500 นะครับก็คือ SL บวก500 นั่นเองนะสาย short นะครับก็ มันมาไม่ถึง 85,500 นั่นแหละนะครับมันมาแค่ 84,900 85,000 แค่นั้นเอง นะครับก็ได้เป้า 84,000 กันลงไปเนาะ อันนี้ก็เป็นเมื่อวานละ5 ทุ่มกว่านะครับเนาะดึกๆนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้ว่าจับกันมาหรือเปล่านะครับมันมีหลายคนอยู่นะครับที่จับกันมานะเป้า84,200นะครับ คนก็ บางคนก็ 84,400 นะครับเนาะก็เช็คกันบ้านกันไปนะครับนะก็ดูว่าจะ มีโอกาส TP ในระดับ 8,000 10,000 15,000 20,000 จุดหรือเปล่านะครับสำหรับ ทีมเทรดนะส่วน FC ที่ติดตามนะครับเนาะก็ผมก็อัปเดตเหมือนกับทีมเทรดนั่นแหละนะครับกราฟก็อยู่ในมุมมองเดียวกันนะครับแต่ว่าทีมเทรดเนี่ยจะเป็นมุมมองของการเทรดพร้อมกันนะครับซึ่งมีเวลากันอยู่ละนะครับนะก็เป็นแก๊งเทรดนะครับใครสนใจก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับเป็นแก๊งสำหรับแก๊งที่สนับสนุนผมแหละเทรดพร้อมกันนะครับนะโดนตัดก็ตัดพร้อมกันนะครับก็สำหรับมุมมองนี้นะครับนะเดี๋ยวลุ้นให้หลุดตรงนี้แล้วกันคลิปนี้ก็เหมือนพูดไปแล้วนะมันลงมาตอนพูดคลิปมันก็ไม่รู้จะทำไงนะเพราะว่า ผมส่วนใหญ่ผมจะทำกราฟประมาณ2 ทุ่มนะระวางแผนในทีมเทรดนะครับเพราะว่าช่วง2 ทุ่มจะเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับตลาดอเมริกาเปิดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นมุมมองที่เราจะเหมาะแก่การเข้าเทรดนะส่วนกลางวันก็เป็นการเฝ้าดูเฝ้าระวังกราฟอย่างเงี้ยรอกราฟเปิดเนี่ยนะครับวันนี้ก็ไปลุ้นกันแล้วกันเนาะว่ามันจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับ นะก็เทรดแบบมี SLMM นะครับนะป้องกัน ความเสี่ยงไว้นะครับ ส่วนมุมมองของทองนะขออัปเดตหน่อยแล้วกันนะครับ ทองเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างนะทั้งสงครามการค้าก็บวกกับมันสงครามระหว่างประเทศก็บวกกับมันนะครับเศรษฐกิจแย่ก็บวกกับมันนะครับแล้วก็ทำให้มันเขียวแบบไม่มีที่จะลงนะ แต่ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีลงบ้างแหละหวยออกแน่นอนนะมันเคยย่อระดับ 2,700 เฉลี่ย 2,800 ลงมาประมาณ 2,500 โอ้200 กว่านะ ในปี 24 แล้วนี่ นะครับปี 25 นี่ก็วิ่งยาวเลยนะครับซึ่งถ้ามองโดยรวมนะระดับวีคแล้วกันนะกราฟนะครับทองจะอยู่ในฐานใหญ่เลย 3,200 ถึง 1,900 นะ 1,900 ก็เป็นจุดที่เริ่มซื้อขึ้นไปนะครับส่วน 75% เนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะมาแตะ 3,049 อยู่ นะสำหรับทองซึ่งตอนนี้นะในระดับวีคเนี่ยมันเกิด bear divergence นะครับนะซึ่งไอ้โมเมนตัมมันต่ำกว่าครั้งก่อนนะครับแต่มันก็ใกล้เคียงกันมากละคือเอาเผลอๆอาจจะไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันอาจจะติดแถวๆ 75% นะครับ ติดแถวๆ 75% ถ้าทองคำติดแถว 2995 นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันน่าจะจบอาจจะจบที่มุมมองของ bear divergence นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทรดให้แบบปลอดภัยนะครับและจะมองว่ามันเป็น bear confirm อย่างเงี้ยนะครับ จุดสูงสุดจะต้องอยู่แถวๆ2995 นะครับแล้วจุดที่หลุดจะเป็น 2941 นะครับไปที่ไหนเอ่ยนะครับก็จะมีโอกาสลงไปทดสอบแถวๆ2671 นะครับนะก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับในครึ่งทางเนาะนะครับอาจจะเป็นการลงมา reset แถวแถว 2,600 ต้นๆนะครับแล้วก็เป็นมุมมองการหลุดเส้นไอ้ MA 50 ของ week ด้วยนะครับนะก็ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าทองมันเล่นขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาหยุดมันได้เลยหรือไงแต่ผมว่าประมาณ กลางปีมันน่าจะไปกันหมดทุกตัวแหละมั้งนะครับกลางปีปลายปี นะครับก็ สำหรับมุมมองทองนะถ้าจะดัก sell นะถ้าดัก buy เพื่อ ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ ถ้าจะ buy สั้นมัน buy ได้แหละถ้ามันลุ้นไปลง 3,049 นะ 3,049 นะถ้าลุ้นได้นะแต่ว่าผมว่าดูมัน max อะไรยังไงไม่รู้นะมันอิ่มตัวแล้วผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะตัดลงปรับฐานก่อนอะไรก่อน นะก็จะเป็นมุมมองของการเด้งขึ้นมาก็ sell ตามต้านแล้วกันนะสำหรับทองก็จะเป็นการดัก 2995 ถึง 2941 นะครับ สองไม้ตัดหลุดนะครับสองไม้ตัดหลุดเนาะ ทองนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ BTC มุมมองกราฟใหญ่นะครับกลับมา BTC อีกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหากราฟนะครับมันอยู่ตรงไหนBTC กราฟใหญ่ตรงนี้น่าเอามาคุยนิดหนึ่งนะครับซึ่งมุมมองของ กราฟ week เนี่ยมันอยู่ใน oversold ก็จริงนะครับแต่มันเพิ่ง oversold ต้นๆนะมันยังลงต่อได้อีกนิดนึงนะครับนิดนึงของมันนี่ก็เยอะนะสำหรับในมุมมองของ week นะครับนะนิดนึงของมันนี่เยอะเลยนะหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นที่มันจะลงได้ นะครับ วันที่19นะครับ BOJ ประกาศดอกเบี้ยนะครับอาจจะเป็นการคงดอกนะครับ อาจจะเป็นการคงดอกเนาะแต่ประกาศ2ครั้งนะในรอบปีที่ผ่านมา วันที่31กรกฎาคมกับวันที่24มกราคมนะครับที่มันประกาศนะหลังจากประกาศนะเหมือนทุกอย่างนะครับมันก็เลวร้ายนะครับนะมันเกิดขึ้นหลัง BOJ นะครับผมไม่รู้ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะแต่ว่า มันลงในระดับเท่าไหร่นะ 30% 28% นะในระยะยาวเพราะฉะนั้นเนี่ย BOJ จะประกาศอีกทีนึงเนี่ยวันที่19นะครับ19ก็อีก2วันเท่านั้นนะครับช่วงเช้าๆนะก็ถ้าเกิดมันปรับดอกขึ้นต่อหรือว่ามันคงดอกก็ไม่น่าจะดีต่อตลาดใช่ไหม นอกจากมันจะลดดอกเบี้ยกลับมาลดดอกเบี้ยหรือยังไงเงี้ยนะแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับนะวันที่20ก็จะเป็นเฟดนะครับเนาะประกาศดอกเบี้ยนะครับนะ ก็จะประมาณนั้นอันนี้สำหรับกราฟ BOJ นะเดี๋ยวไปดูกราฟ การปิดวีคแล้วกันนะ อุ้ยไม่ได้ทำมานะครับไม่รู้มันอยู่ ปิดระดับสัปดาห์อ๋อโอเคผมไปทำไว้ในBitcoin CME นะครับ การปิดระดับสัปดาห์นะครับ ปิดระดับสัปดาห์เนี่ยก็เอาง่ายๆก็คือวันนี้มันปิดประมาณ 80,000 เท่าไหร่นะ ปิดประมาณ 82,759 นะครับ 82,759 ก็อยู่ในฐาน สูงกว่า 88,859 นะครับ แล้วก็ไม่ทะลุ 86,250 นะครับ พอมันปิดอย่างนี้นะครับ82เนี่ยคือมันปิดต่ำกว่า 83 ที่พูดในคลิปเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะมาทดสอบ 88,859 ว่าหลุดไม่หลุดเนี่ยมันจะมีมากกว่าขึ้นไปทดสอบ 86,000 ก่อนนะครับนะก็เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าในมุมมองการปิด week เนี่ย ก็เหมือนกับว่ามันลงไป test ข้างล่างก่อน ถ้าไม่หลุดก็ค่อยมาขึ้นมา test ข้างบนที่ 86,000 ใช่ไหมนะครับ แต่จะหลุดไม่หลุดอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ มันอาจจะหลุดก็ได้นะ เพราะฉะนั้นระวังไว้นะครับนะ oversold เนี่ยมันบางครั้งมันก็แบบ ไม่ใช่ลงมาปุ๊บมันจะกลับเลยนะครับ เราดู overbought นะครับ มันลงมาแล้วมันยังไปต่อได้อีกนานเลยนะ หลายสัปดาห์นะครับนะ ก็อย่าไปฟันธงกับ oversold overbought เยอะนะครับ ผมโดนหลอกมาเยอะแยะ เกี่ยวกับไอ oversold overbought เนี่ยนะครับ ไม่ยอมเด้ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin แล้วก็ทองนะ ก็เดี๋ยวตัวอื่นๆนะครับ ก็จะไปอัปเดต ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะวันนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ